อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเตอร์
Happy birthday to you เห็นไหม
โอ้ย
ไม่มีเทียน
อันนี้เป็นเค้ก
Happy birthday to
ช็อกโกแลต เอ
you
อ
Happy birthday to you
อันนี้เตอร์ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากไหน ซื้อมาจากตลาดเวอร์มาร์เก็ต อร่อยมากเลยใช่ไหม อร่อยไหมเตอร์ อร่อยไหม ไหนทำท่าอร่อยดิ โอ้ยน้องๆ
มันเป็นร่
ดูสิ
องไม้ที่แม่ใช่
ดูสิพัตเตอร์อร่อยมากเลย
แม่งอาจจะหยอดกาวไปด้วย
ใครอยู่แถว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 
ไม่แน่ เพราะว่าเราต้องค่อยๆเพราะเราจะใช้อันนี้กลับคืนไง
เส้นเพชรเกษม
เราปิด
แต่
ก็มาที่ตลาดเวอร์มาร์เก็ตได้ ตลาดเวอร์มาร์เก็ตก็จะมีขนมวิขนมให้เด็กๆกินเยอะมากเลย อันนี้เดี๋ยว
แม่ไม่กินไม่กินขวดแม่อาปาก
เนี่ย ชิ้นละ 20 บาท อ่ะเตอร์กิน
แล้วนี่
เตอร์บอกดิว่าอร่อยไหม เตอร์บอกดิ บอกเพื่อนดิอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไปซื้อได้เลยที่ตลาดตลาดอะไร
อยากไปตีดูเวท
ตลาดเวอร์
อาดาฟ้า
เออ อย่าลืมนะคะ มีขนมที่เด็กๆชอบเยอะแยะเลย
จริงๆนะ
เออ
มาเรียนชื่อว่าไม่เลยนะ
อืม
ชื่ออะไรนะ